ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
จิตใจของเฉินเซี่ยงกำลังสับสนว่าสมควรจะสกัดกลั่นเม็ดยาดีหรือไม่ ผลพันเส้นโลหิต ผลวิญญาณโลหะและผลรากครามแต่ละผอลอเฉินทะเลสาบยงมีในครอบครองมากกว่า 20 ผลซึ่งเพียงพอให้เขาได้ใช้สกัดกลั่นกว่า 20 ครั้ง ส่วนองค์ประกอบชีวิตภายในเม็ดยาสัตว์พันปีกลับมีให้เขาใช้ในการสกัดกลั่นเพียง 5 ครั้งสมุนไพรเสริมอื่นๆเฉินเซี่ยงมีมากมายไม่ขาดแคลนส่วนผลวิญญาณม่วงโสมพันปีโสมโลหิตย่าวิญญาณโลหิตย่าวิญญาณพิภพ และอื่นๆสมุนไพรพวกนี้ก็ได้มาจากสวมไพรมากมาย เฉินเซี่ยงรู้ว่าวิธีที่จะทำเขาปกป้องตนเองได้คือบรรลุขอบเขตนักสู้แท้จริง มิเช่นนั้น ตัวเขาย่อมตกเป็นเป้าหมายของเหล่านักสู้ขอบเขตนักสู้แท้จริงผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยบังคับให้เขาต้องหนีหัวซุกหัวซุน ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้เขาต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเกือบจะสังหารเขาไปแล้ว ซูเหมยเหยาขบคิดชั่วครู่ก่อนจะกล่าวขึ้นมาอีกครั้ง ใช้เตาปรุงยามังกรเพลิงในการสกัดกลั่นเนื่องเพราะการสกัดกลั่นต้องใช้เวลานานเป็นอย่างมากอาจถึงขั้น 1-2 เดือนหรืออย่างน้อยที่สุดก็ 8-10 วัน การที่เจ้าจะอบสมุนไพรมากมายให้กลายเป็นผง เจ้าจำเป็นต้องใช้อุณหภูมิที่สูงเป็นอย่างมาก และเมื่อยามที่เจ้าต้องผสานปราณวิญญาณสมุนไพร มันจำเป็นต้องใช้เวลาและจิตวิญญาณมากขึ้นด้วย เฉินเซี่ยงงบยักหน้าตอบก่อนจะหยิบเอาสมุนไพรที่จำเป็นในการสกัดกลั่นเม็ดยาสร้างรากฐานออกมา ในยามนี้เขาซ่อนตัวอยู่ที่เชิงเขา โดยขุดทางเข้าจากใต้แม่น้ำจนไปโผล่ที่เชิงเขาทำให้คนอื่นๆหาตัวเขาได้ยากขึ้น ซูเหมยเหยาและเป่ยยิ่วอยู่ต่างออกมาจากแหวน ภายในถ้ำมีหินเรืองแสงคอยให้แสงสว่าง บรรยากาศรอบๆก็ถือว่าไม่เลว เพราะใกล้ๆนั้นมีทะเลสาบอยู่ด้วย ให้แบ่งสมุนไพรพวกนี้ออกเป็น4ชุดชุดละเท่าๆกัน ซูเหมยเหยากล่าวสั่งพลางจ้องมองสมุนไพรวิญญาณที่กำลังแผ่ปราณวิญญาณที่พิเศษเฉพาะออกมา อะไรนะแบ่งเป็น4ชุดเหรอ เฉินเซี่ยงไม่เข้าใจจึงกล่าวถาม ถูกแล้ว แบ่งผลวิญญาณโลหะออกเป็น4ส่วนส่วนละเท่าเท่ากันแล้วทำเช่นนั้นกับผลรากครามด้วย เข้าใจหรือยัง แบ่งชุดสมุนไพรที่ใช้สกัดกลั่นเม็ดยาสร้างรากฐานออกเป็น4ชุดแล้วสกัดกลั่นพวกมันทีละชุดสมุนไพรพวกนี้มีปราณวิญญาณมากพอในการใช้สกัดกลั่นทั้งยังไม่ทำให้พวกมันได้รับความเสียหายด้วยถึงแม้เจ้าจะทำพลาด มันก็แค่ทำให้เจ้าเจ็บจี๊ดจี๊ดซูเหมยเหยากล่าวยาวแย่พลางยิ้มเล็กน้อยและในเวลาเดียวกันนางก็หยิบเอามีดขึ้นมาแล้วเริ่มหั่นแบ่งผลวิญญาณโลหะในที่สุดเฉินเซี่ยงก็เข้าใจเขาเคยคิดที่จะทำเช่นนี้ เพียงแต่ก่อนหน้านี้สมุนไพรพวกนั้นมันมีปราณไม่มากพอที่จะทำเช่นนั้นทั้งหลังจากตัดแบ่งพวกมันก็จะทำให้ปราณวิญญาณหายไปมาโขเพื่อป้องกันการสูญเสียปราณวิญญาณของสมุนไพรวิญญาณ ซูเหมยเหยาให้เฉินเซี่ยงเจือจางน้ำลายมังกรลงในน้ำสะอาดแล้วรดลงไปที่สมุนไพรที่ถูกตัดแบ่งด้วยวิธีนี้ไม่แต่เพียงจะทำให้ปราณวิญญาณคงอยู่แต่กลับทำให้ปราณวิญญาณเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก พี่เหมยเหยาข้าคิดไม่ถึงจริงๆว่านอกจากท่านจะงดงามเป็นอย่างมากแล้วท่านเองยังฉลาดเฉลียวไม่แพ้กัน ใครกันนะที่กล่าวว่าหน้าอกใหญ่คือไร้สมองเผอไร้สาระสิ้นดีเฉินเซี่ยงกล่าวพลางยิ้มเขากำลังประจบประแจงนางถ้าศิษย์น้องของข้าไม่ฉลาดจริงนางคงไม่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้อีกอย่างหากนางไม่ฉลาดจริง นางคงไม่ได้เป็นนักปรุงยาที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้เป่ยู่อยู่กล่าวซูเหมยเหยากล่าวชวนทะเลาะดีเจ้าเด็กบ้าก่อนหน้านี้เจ้าคิดว่าข้ากับศิษย์พี่ยู่อยู่มีแค่หน้าอกโตๆแต่ไม่มีสมองสินะ เฉินเซี่ยงมองเป่ยู่อยู่ที่มีท่าทางเย็นชากว่าปกติเขาอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองหน้าอกอันน่าภาคภูมิใจของนางซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่กระนั้นเขายังรีบร้อนกล่าวพี่เหมยเหยาเหตุใดท่านถึงลากพี่ยู่อยู่เข้ามา ก่อนหน้านี้ข้าแค่ล้อเล่นแค่ล้อเล่นเฉยเฉยเฉินเซี่ยงได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างของสองสาวงามที่อยู่ตรงหน้าแล้วและเขาไม่มีทางลืมมันเป่ยู่อยู่และซูเหมยเหยาเองก็เช่นกันด้วยพวกนางทั้งสองต่างเป็นสตรี ทำให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นนับเป็นเรื่องที่หนักหนาภายในใจของพวกนางเป็นอย่างมาก พวกนางเองต่างคิดถึงเรื่องนี้อยู่เสมอ พวกนางรู้ดีว่าในเวลานั้นเป็นเฉินเซี่ยงที่ไม่มีทางเลือก และเขาเองก็เป็นความหวังสูงสุดของพวกนาง ในยามนี้สองสาวงามกลับคิดถึงเรื่องในวันนั้นอีกครั้ง ยามที่เฉินเซี่ยงเห็นร่างกายอันงดงามราวกับหยกขาวอันสมบูรณ์แบบของพวกนาง ใบหน้าของพวกนางแปรเปลี่ยนเป็นแดงระเรื่อ แต่เฉินเซี่ยงผู้กำลังตั้งอกตั้งใจตัดแบ่งสมุนไพรอยู่กลับหลงลืมสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกนางในตอนนี้ไปโดยสมบูรณ์ มิเช่นนั้นเขาย่อมแข็งค้างเมื่อเห็นสิ่งที่แสดงออกบนใบหน้าของพวกนางเป็นแน่ เฉินเซี่ยงตัดแบ่งสมุนไพรหลักก่อนเป็นอย่างแรกแล้วจึงจัดเรียงสมุนไพรเสริมอื่นๆแล้วค่อยตัดแบ่งพวกมันทั้งหมดนี้ต้องลงมือกระทำอย่างระมัดระวังเป็นอย่างมากมิเช่นนั้นมันจะส่งกระทบต่อการปรุงยานอกจากนี้มันยังสำคัญมากๆที่ต้องรู้ว่าเฉินเซี่ยงสกัดกลั่นเม็ดยามานานแล้ว ดังนั้นเขาจึงรู้ดีว่าสมควรทำอย่างไร และด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งเช่นนี้นับเป็นสิ่งที่นักปรุงยาสมควรต้องมีพี่ยู่อยู่ พี่เหมยเหยามีบุรุษใดที่ท่านทั้งสองชอบพอหรือไม่ เมื่อยามที่ความแข็งแกร่งของพวกท่านบรรลุถึงจุดสูงสุดไม่ใช่ว่ามีผู้คนมากมายมาคอยตามตื้อท่านหรอกเหรอ เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยความสงสัย เพราะการที่สตรีศักดิ์สิทธิ์เช่นพวกนางต้องมาอาศัยอยู่อย่างธรรมดาสามัญเช่นนี้ย่อมไม่ต่างอะไรกับการตกนรกเขาได้ฟังและอ่านเรื่องราวประวัติศาสตร์มากมายแต่ยังคงไม่พบสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับพวกนาง เขาจึงสงสัยว่าพวกนางมาจากโลกใบอื่นเช่นเดียวกันกับผู้อาวุโสเม็ดยา ถึงข้าจะได้พบเจอบุรุษผู้ทรงพลังมากมายแต่ข้าก็ไม่เคยชอบพอพวกเขาสักคนตลอดชีวิตของข้าข้าไม่เคยมีความรู้สึกเช่นนั้นที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะการฝึกฝนของหลักของข้าที่เรียกว่าทักษะปีศาจไร้ใจ เป่ยยู่อยู่กล่าวอย่างเย็นชาแต่ถึงจะมีบางคนตามตื้อข้าพวกมันก็ไม่สามารถเอาชนะข้าได้ดังนั้นข้าจึงปฏิเสธพวกมันไปเป่ยยู่อยู่กล่าวตอบตามจริงทำให้เฉินเซี่ยงค่อนข้างประหลาดใจแต่เขายังคงสงสัยอยู่ เขาเบนสายตาไปมองซูเหมยเหยาทั้งยังเห็นดวงตาของนางเต็มไปด้วยความกังวลราวกับนางกังวลเรื่องเป่ยู่อยู่พี่เหมยเหยาแล้วท่านละเฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยทั้งสามใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ทำให้พวกเขาสนิทสนมกันมากขึ้นทั้งยังมีบางครั้งที่เฉินเซี่ยงกล่าวถามเกี่ยวกับปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่บางอย่างข้าเองก็อยากหาบุรุษดีๆสักคนแต่มันช่างยากเย็นนักอาจารย์ของข้าท่านทรงพลังมาก แต่กลับไม่สามารถปกป้องพวกข้าได้อย่างเต็มที่มิเช่นนั้นแล้วพวกข้าย่อมไม่ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ซูเหมยเหยากล่าวเสียงแผ่วหลังจากนั้นนางจึงหัวเราะอย่างอ่อนโยนอย่ามองข้าแบบนั้นสิ ไม่มีใครมาตามตื้อข้าหรอกเพราะข้าเป็นถึงนักปรุงยาทั้งชื่อเสียงในด้านลบของข้ายังมีมากกว่าศิษย์พี่เสียอีกด้วยเหยาจริงผู้งดงามและทรงเสน่ห์ผู้หนึ่งกลับมีชื่อเสียงในด้านลบ เฉินเซี่ยงคิดว่ามันยากที่จะเชื่อ เฉินเซี่ยงมั่นใจว่าสตรีทั้งสองนางนี้ปิดบังหลายสิ่งหลายอย่างกับเขา ทั้งยังเป็นไปได้ว่าพวกนางอาจจะโกหกเขาในบางเรื่อง ทำให้เขาเริ่มสงสัยแล้วว่าพวกนางไม่ได้มาจากโลกแห่งนักสู้ใบนี้ แต่พวกมาแดนสวรรค์ มิเช่นนั้นพวกนางคงไม่แข็งแกร่งขนาดนี้ แต่คนที่มาจากแดนสวรรค์จะมาปรากฏตัวบนโลกแห่งนักสู้ใบนี้ได้อย่างไร มีเพียงเวลาที่โลกทั้งสามคาบเกี่ยวกันเท่านั้นเขาถึงจะมายังโลกแห่งนักสู้ใบนี้ได้ เป็นไปได้ไหมที่พวกนางจะปรากฏตัวที่โลกแห่งนักสู้ใบนี้เมื่อ100,000 ปีที่แล้วในช่วงของมหาสงครามของทั้งสามดินแดน ขณะคิดถึงเรื่องนี้เฉินเซี่ยงแอบตกใจอยู่ลับๆแต่เขาก็ล้มเลิกความคิดนี้ไปในทันที นั่นเป็นเพราะในช่วงที่ดินแดนทั้งสามคาบเกี่ยวกัน แดนสวรรค์และโลกมนุษย์ยังคงถูกแยกออกจากกันอยู่ อย่าคิดถึงเรื่องนั้นมากจนเกินไป เจ้าสมควรใช้ชีวิตให้ดีและแสดงศักยภาพของเส้นโลหิตหยินหยางศักดิ์สิทธิ์ให้เต็มที่ ไม่แน่ตัวเจ้าอาจจะอยู่เหนือกว่าข้าและศิษย์พี่ยู่อยู่ก็ได้ เมื่อถึงตอนนั้นข้าอาจจะพิจารณาเจ้าเป็นบุรุษของข้าก็ได้ ซูเหมยเหยาส่งสายตาซุกซนให้เฉินเซี่ยงพลางกล่าวด้วยรอยยิ้มที่น่ารักทำให้จิตใจของเฉินเซี่ยงปั่นป่วน ข้ามีเซี่ยนเซี่ยนอยู่แล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวตอบแล้วไง หากข้ายอมเป็นสตรีของเจ้าเจ้าคิดว่าข้าจะสนเรื่องพวกนั้นหรือ ซูเหมยเหยาเผยรอยยิ้มซุกซนก่อนจะสัมผัสใบหน้าของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงทำตัวราวกับสาวน้อยขี้อายที่ใบหน้าแดงก่ำก่อนจะเบือนหน้าหนีทั้งที่หัวใจเขายังคงเต้นรัว สมุนไพรที่ใช้ในการสกัดกลั่นเม็ดยาต่างถูกเตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้ว และเฉินเซี่ยงเองก็เริ่มการสกัดกลั่นเม็ดยาสร้างรากฐาน เขาตั้งใจสกัดกลั่นเพียงไม่กี่ครั้งก่อนจะกล่าวถามซูเหมยเหยาถึงปัญหาที่พบแต่เดิมเขามีสมุนไพรอยู่15ชุดแต่หลังจากตัดแบ่งพวกมันออก กลายเป็นว่าเขามีสมุนไพรทั้งหมด60ชุด เขาเชื่อว่าตนจะไม่ล้มเหลวเกิน50ครั้งอย่างแน่นอน ด้วยการใช้เตาปรุงยามังกรเพลิงในการสกัดกลั่นเม็ดยาสร้างรากฐานทำให้เขาใช้เวลาไปเพียง1ชั่วโมงแต่นั่นสำหรับสมุนไพรที่ถูกตัดแบ่งแล้ว นอกจากนี้เขายังล้มเหลวนั้นในช่วงขั้นกลางของการสกัดกลั่น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ